เป็นสายตรงไม่อ้อมค้อม มีความอึดถึกทนเป็นคนสู้งานหนัก ความมุมานะบุกบ่าฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาไม่เป็นสองรองใคร นะครับ ถ้าถามว่าลักษณะแบบนี้คือใครก็ต้องบอกว่า เป็นของพวกเราชาวพฤษภนั่นเองครับ สวัสดีครับชาวพฤษภครับ ทั้งลัคนาพฤษภแล้วก็ ราศีพฤษภทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็ทักทายกันอีกครั้งกับเปิดฟ้าส่องดาวเนาะ อี พี นี้ก็ ยังคงเป็น อี พี พิเศษอยู่นะครับ ก็คือเป็นคลิปคำพยากรณ์รายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอเท้าความอย่างนี้กันก่อนนะ กับชาวพฤษภ ในช่วงปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้น พระราหูทับลัคนาจุดเกิดนะครับ ท่านก็เป็นพินทุบาทแก่ดวงชะตาของชาวพฤษภ ดังนั้นวิถีชีวิตค่อนข้างที่จะมีความวุ่นวายผันผวนอยู่ไม่น้อยนะครับ บางคนก็อาจจะได้ย้ายงานเปลี่ยนงาน ย้ายที่พักที่อยู่ที่อาศัยเปลี่ยนรถหรือไม่ก็ มีซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับ หรือว่ามีการรีโนเวทใหม่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เอาเป็นว่างานจ่ายค่อนข้างที่จะมาเยอะมาแรงอยู่พอสมควรในช่วงปี หกสิบสี่ นะ และนอกจากนี้นะครับ พระราหูก็ยังเล็งลงไปยังเรือนคู่ครองนะครับ ต้องบอกว่าพฤษภหลายคู่นั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหากันอยู่ไม่น้อยกับคู่ครองนะครับ เกิดเหตุจุกจิกใจกัน เออ มันมี มันมีเรื่องขัดใจกันหรือว่าไม่พอใจกันกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างเช่น เอ่อ เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างแค่ขัดใจกันเนี่ย หรือน้อยใจกันเนี่ย งอนกันเนี่ย มันก็มักจะควบคุมสถานการณ์ไม่อยู่หลายคู่ถึงกับ เออ ต้องห่างเหินกันหรือว่าเดินจากกันไปเลยในช่วงระยะหนึ่งนะครับ มันมีความเครียดมีความกังวลกับสถานการณ์รอบๆตัวอยู่พอสมควร บางจังหวะก็คิดมากจนจิตตก นะครับ คือมันเป็นช่วงที่มีความกังวลค่อนข้างที่จะเกินเหตุเกินความเป็นจริงอยู่พอประมาณกับหลายๆสถานการณ์นะครับ หลายคนนั้นมีอาการเจ็บป่วยด้วยนะ พระราหูทับตัว หรือไม่ก็มีเหตุบางอย่างนั้นมากระทบจิตใจทำให้ มันเกิดความทุกข์โศกขึ้นมา หลายคนต้องดำเนินชีวิตอยู่กับความหดหู่ของจิตใจนะครับ คือมันมีความไม่ได้ดั่งใจ อยู่หลายประการอยู่พอสมควรเลยล่ะ แต่ว่าพอขยับเข้ามาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ชาวพฤษภจะมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่สุขสบายมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในแง่ของจิตใจของชาวพฤษภเองนะครับ จะหายทุกข์หายโศก หายจากความวิตกกังวลและก็หดหู่ของจิตใจ สาเหตุนั้นก็เพราะว่าดาวพระราหูที่เคยทับลัคนาจุดเกิดอยู่นั้น ก็จะทำการยกย้ายออกไม่บดบังดวงชะตาอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นวิถีชีวิตและความรู้สึกนะครับในปี หกสิบห้า นั้น มันจะเหมือนกับว่าตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ เป็นวันที่สดใสหลังจากทนตรากตรำกับพายุลมฝนมาตลอดทั้งคืนในช่วงที่ผ่านมา มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็จะส่งผลให้ชาวพฤษภนั้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับ มันจะคล่องตัวมากขึ้นนะ หยิบจับอะไรหรือว่าลงมือทำอะไร มันก็มักจะมีความสำเร็จได้ง่ายกว่าช่วงปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมาแน่นอนครับ ประกอบกับดาวพฤหัสนะ ซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่อีกหนึ่งดวง ท่านก็จะโคจรขยับเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะ นะครับ มันก็จะเป็นปีที่มีโชคมีลาภดีถึงดีมากเลยแทบจะตลอดทั้งปีต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปนะ วิถีชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยนะครับ ความเป็นอยู่หรือว่าสภาวะแวดล้อมทางการทำงานในช่วงนั้น เออถ้าเทียบกับช่วงปี หกสิบสี่ ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันมากอยู่พอสมควรนะครับ และที่สำคัญชีวิตจะมีความมั่นคงมีหลักมีฐานมากขึ้น จะได้รับการสนับสนุนและก็ผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย นะครับ เอาก็มาเจาะลึกลงในเรื่องของงานกันอีกสักนิดหนึ่งเนาะ ดาวการงานของชาวพฤษภนั้นก็คือพระราหูนั่นแหละครับ ในช่วงปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมาดาวการงานทับตัวค่อนข้างที่จะ มีภาระที่ต้องได้ดูแลรับผิดชอบ เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าถึงกระนั้นนะครับ มันก็เป็นงานในลักษณะของงานหยุมยิ้มอ่ะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปทำไอ้นั่น เดี๋ยวก็สลับกลับมาทำไอ้นี่ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับ สาเหตุนั้นก็เพราะว่า ดาวการงานท่านอ่อนกำลังเป็นนิด ก็คือน่ะงานมีทำแน่ๆล่ะ แล้วก็มีความสำเร็จดีด้วย แต่ว่าก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นความสำเร็จอย่างละอันพันละน้อยนั่นแหละครับ ค่อนข้างที่จะกระจัดกระจายอยู่พอสมควร ไม่ค่อยที่จะเป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่ว่า ถ้าลองรวมๆกันดูดีๆ มันก็ได้เยอะพอสมควรอยู่นะ แต่ก็ดูเหมือนว่า คุณไม่ค่อยที่จะพอใจมากนักสักเท่าไหร่หรอกกับผลที่มันออกมานะครับ แต่พอขยับเข้ามาปี หกสิบห้า นะ โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเมษายนเป็นต้นไปนะครับ ดาวการงานท่านจะย้ายมาเป็นเทวีโชคอยู่ที่เรือนวินาศ เออ ดีไหมล่ะวินาศ <laughs> หลายคนก็กลัวนะครับ วินาศมันต้องเสียหายหนักแน่เลย แต่ผมจะพยากรณ์ว่าดีนะครับ ก็จะไม่ให้ดีได้ยังไงอ่ะ ดาวธาตุลมเข้าไปอยู่ในเรือนธาตุไฟ แล้วก็เป็นเทวีโชคอีก มีดาวพฤหัสเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนโชคลาภลาภะอีกนะ คอยสนับสนุนส่งเสริม แล้วก็เล็งลงมายังเรือนปุตตะ ผมกำลังจะบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะเป็นปีที่ชาวพฤษภจะได้ลุยงานกันอย่างจริงๆจังๆแน่นอนครับนะ ไม่เหลาะไม่แหละเหมือนช่วงปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมาแล้วนะ งานจะเยอะมาก โดยเฉพาะงานที่มันมาในลักษณะของนาทีทองนะครับ ก็จะมีเข้ามาให้ได้ฉาบได้ฉวยกันอยู่พอสมควร และผลประโยชน์นี้ก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าปี หกสิบสี่ แน่นอนครับ ดังนั้นพฤษภห้ามบ่นว่าเหนื่อยนะครับ ห้ามขี้เกียจ ให้ลุกขึ้นมาสู้ให้ลุกขึ้นมาทำนะ แต่จุดนี้ผมก็ไม่ค่อยห่วงชาวพฤษภเท่าไหร่หรอกครับ เพราะโดยพื้นฐานของดวงแล้วก็เป็นคนอดทนสู้งานหนักเบาเอาสู้อยู่แล้วนะครับ และปีนี้แหละ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การงานจะมีการปรับเปลี่ยนนะ แต่ว่าปรับเปลี่ยน ไปในทิศทางที่ดีนะ เปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วรวยนะครับ และสามารถ จะได้รับผลประโยชน์แล้วก็กินกันแบบยาวๆว่ากันเป็น ห้า ปี หก ปีกันไปเลยนะครับ ที่จะสามารถต่อยอดแล้วก็เก็บเกี่ยวเอาผลประโยชน์ได้ หากช่วงก่อนหน้านี้นะพฤษภมีงานหรือว่ามีโครงการมีโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะทำอยู่ในใจ คือช่วงปี หกสิบสี่ นะพยายามแล้วแต่ว่ามันทำไม่ได้นะครับ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไม่ว่าจะ ได้ทำหรือว่าไม่ได้ทำก็ตามนะครับ ผมมองว่าปี หกสิบห้า เนี่ย ได้ลงมือทำแน่ๆครับนะ ดาวพระเสาร์นั้นยังคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสุภะนะ ใครที่มีธุระหรือว่า กำลังจะจัดการในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับ พวกที่ดินเนี่ย หรือบ้านช่องห้องหอเนี่ยไม่ว่าจะซื้อจะขาย หรือว่าจะลงไปบริหารจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับที่ นะครับ ปี หกสิบห้า เนี่ยจะมีความสำเร็จมากนะ ต้องบอกเอาไว้อย่างนี้นะ และใครที่อยากจะขยับขยายในเรื่องของที่พักที่อยู่ที่อาศัยนะครับ ปี หกสิบสี่ นั้นอาจจะได้ทำบ้างไม่ได้ทำบ้างหรือแค่คิดเฉยๆนะครับ ปี หกสิบห้า นี้ผมมองว่าได้ทำแน่ๆเลยแหละครับนะ ไอ้พวกขยับขยายที่พักที่อยู่ที่อาศัยเนี่ย นะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ การงานนั้นจะดำเนินมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลยนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนกำหนดชะตาชีวิตของชาวพฤษภ ที่จะอยู่กันไปอีกยาวๆ ห้าถึงหก ปีกันไปเลยนะครับ เป็นงานที่ต้องเข้าไปทำร่วมกันกับคนอื่นนะ หรือว่าเป็นงานกลุ่มงานทีมนั่นเองครับ หลายคนก็อาจจะได้ทำร่วมกันกับคู่ครองคนรักนั่นแหละ หรือว่าทำร่วมกันกับคนในบ้านกับเหล่าญาติๆนะครับ จะเป็นปีที่จะมีคนเสนอตัวเข้ามาสนับสนุนคุณค่อนข้างที่จะเยอะนะ ดาวพฤหัสโคจรเข้ามาโยกหลังต่อลัคนาจุดเกิด ออร่าเสน่ห์จะจับครับ เป็นที่ดึงดูดทั้งเพศเดียวกันทั้งเพศตรงข้ามนั่นแหละ รวมไปแม้กระทั่งโอกาสดีๆรอบๆตัวก็จะถูกดูดเข้ามาหาตัวพฤษภด้วยเช่นกันนะครับ ดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวเจ้าแห่งปัญญานะครับ ดาวแห่งการเรียนรู้ เป็นตัวแทนของโชคลาภความสำเร็จ และการเป็นสิริมงคล ดาวพฤหัสเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในตำแหน่งโยกหลัง บุญเก่าจะหนุนนำให้ชีวิตมีความรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ จะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่มอบให้นะครับ จะมีกัลยาณมิตรดีๆ คอยอยู่ใกล้ๆตัวนะ คอยให้คำแนะนำดีๆ จะมีโชคจากการสูญเสียอย่างเช่น มีเหตุให้ต้องออกจากงาน หรือว่ามีเหตุให้ต้องยกย้ายงาน หรือว่ามีเหตุให้ต้อง เสียอกเสียใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าภายหลังจะได้ดีกว่าเดิมจะได้ดีกว่าเก่า มันเหมือนกับว่า ถ้าไม่มีวิกฤตพฤษภก็ไม่ดิ้นรนน่ะ เพราะว่าตามพื้นของชะตาแล้วเป็นคนธาตุดินเนาะ หนักแน่นมั่นคง ยากมากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ละอย่าง <laughs> ถ้าไม่วิกฤตจริงๆพฤษภไม่เปลี่ยนทันทีหรอกครับ หรือว่าการทำงานประเภทประกันภัยต่างๆนะครับ ก็ดีอยู่เช่นกัน งานพวกสีเทาๆอย่างเช่น รับจำนำเนี่ยก็ได้ผลประโยชน์ดีไม่น้อยเช่นกันนะครับ บางทีนะ งานบางอย่างที่คุณคิดจะทำเล่นๆในช่วงปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมาน่ะ แต่พอขยับเข้ามาปี หกสิบห้า มันก็อาจจะ เออบูมกลายเป็นงานหลักขึ้นมาแทนที่งานหลักเก่าก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่างานมันมีจุดสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ในช่วงหนึ่งนะ อีกอย่างนะครับ พระราหูที่เข้ามาเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนวินาศก็เล็งลงมายังเรือนอรินะครับ มาได้เกณฑ์กับดาวพระเสาร์ในเรือนสุภะอีก ต้องบอกว่าพฤษภท่านไหนที่อยากจะลงแข่งขันในเรื่องของการเมืองนะ อาจจะเป็นการเมืองท้องถิ่นเล็กๆก็ได้หรือเป็นการเมืองระดับชาติก็ได้ ก็มีโอกาสจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอยู่นะครับ หรือไม่ก็อาจจะได้เข้าไปเป็นหัวคะแนนให้กับ นักการเมืองก็ได้ มันมีมุมแบบนี้อยู่นะครับเอาเป็นว่าในปี หกสิบห้า นั้นการงานจะดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ มีทิศทาง มีหลัก สามารถตั้งเป้าหมายได้ชัดเจนมากขึ้น แต่ว่าจะเหนื่อยมากเลยนะ เป็นงานที่ ชาวพฤษภจะต้องได้ใช้ความทุ่มเทให้มันมากพอสมควรเลยล่ะ ในช่วงปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมา พระราหูทับตัว ผมก็หวังว่าพฤษภจะได้เรียนรู้บทเรียนและประสบการณ์ชีวิตจากช่วงนั้นมาไม่น้อยนะครับ เออเอามาเป็นบทเรียนเนาะปี หกสิบห้า ฟ้าวันใหม่นะครับ มีความสดใสอยู่มากกว่าเดิมมากกว่าเก่า ให้วางแผนบริหารจัดการให้ดีนะครับ องค์ความรู้ใหม่ๆ ลู่ทางใหม่ๆ ให้ใฝ่รู้เข้าไว้ มันจะเป็นประโยชน์ต่อการเตรียมตัวของชาวพฤษภเองนะครับ ดาวพระพุธนั้นเป็นดาวรายได้และก็ผลประโยชน์ของชาวพฤษภนะครับ พยายามคิดดีทำดีพูดดีนะครับ แล้วจะมีมิตรดีๆเข้ามาคอยส่งเสริมสนับสนุนคุณนะไม่ว่าปี หกสิบห้า คุณจะทำงานอะไรอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ คุณจะอยู่ได้แบบมีความสุขสบายนะครับ ไม่มีความคับข้องใจอะไร แต่ในขณะเดียวกันนะ หากคุณเป็นคนปากร้ายอารมณ์ร้อน โชคลาภจะหดหาย โดยเฉพาะพระราหูที่อยู่ในเรือนวินาศแถมอยู่กับดาวมฤตยูในช่วงจังหวะหนึ่ง ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะครับ หรือว่าความดันทุรังของตัวเองนั่นแหละ ที่มีกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่ากับคู่ครองของตัวเองเนาะ ดาวการงานอยู่ในเรือนวินาศเป็นเทวีโชคก็จริงอยู่ แต่ว่า มันก็เป็นงานที่คุณยังคงมีความจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยเขาอยู่อะนะครับ คุณจะสำเร็จได้จะเติบโตได้ก็ต้องยังพึ่งพาอาศัยความช่วยเหลือจากเขาอยู่นะครับ ส่วนประเด็นของการเงินนั้นนะครับ ดาวการเงินของชาวพฤษภก็คือดาวพระพุธอย่างที่ได้บอกมาแล้ว บ่งบอกว่าชาวพฤษภนั้นเป็นคนที่ หาเงินได้เก่งมากนะครับ เก่งพูดเก่งเจรจาเก่งคุย ได้ลองคุยกับใครนะครับ รับรองเลยดูดซับเข้ามาหมดนั่นแหละครับ <laughs> แต่ต้องพูดดีนะ อย่างที่ได้บอกมานั่นแหละ นะ ในทางกลับกันก็ ใช้เงินเก่งไม่แพ้กับหาเงินเข้าเหมือนกันนะครับ ในช่วงประมาณ ปี หกสอง หกสาม ที่ผ่านมานะการเงินลำบากมาก นะ มาเริ่มขยับดีขึ้นบ้างในช่วงปี หกสิบสี่ นี่แหละพอจะหาเข้าได้บ้าง แต่ว่ามันก็เป็นในลักษณะของยังคงต้องหมุนใช้อย่างระมัดระวังอยู่ แต่พอเข้าปี หกสิบห้า นะ การเงินจะดีมาก เงินจะสัมพันธ์กับการงานโดยตรงเลย จะมีงานในลักษณะ ที่เป็นโอกาสนาทีทองเข้ามาให้คุณได้ฉาบได้ฉวยอยู่บ่อยครั้งนะครับ ก็มีช่องทางการสร้างรายได้อยู่หลากหลายรูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเงินจากธุรกิจสีเทาๆนะครับ หรือว่าพวกธุรกิจที่มันตรวจสอบภาษีไม่ได้ พวกนี้ก็ มีเข้ามาให้คุณได้จับได้ฉวยอยู่มากพอสมควรนะ นอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสได้รับเงินแบบลับๆจากธุรกิจ บางอย่างที่คุณฉาบฉวยได้นะครับ เป็นช่วงของนาทีทองมีโอกาสที่จะ ได้รับเงินก้อนนะครับ ที่มาจากทางไกลด้วยนะ หรือว่ามันอาจจะเป็นทรัพย์สินมรดกบางชิ้นนะครับ บางอย่างก็ได้จากผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ที่ท่านยกให้นะครับ โอ้ยเรียกได้ว่าเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ ช่องทางรายรับที่มันมีไหลเข้ามานะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของงานนะ ที่เป็นการลงทุนร่วมกันกับใครบางคนนะครับ คุณก็อาจจะ ไม่ได้ทำหรอก แต่ว่ามันอาจจะเป็นการออกทุนน่ะ แล้วให้อีกฝากฝั่งหนึ่งเขาเป็นคนลงแรงอะไรประมาณนี้แหละครับ ถือว่าเงินดีมากๆ แต่งานเองก็เหนื่อยนะ พฤษภต้องไหวนะครับ สู้นะ ส่วนประเด็นการเรียนเขียนอ่านของคุณน้องคุณหนูเนี่ยนะครับ ในช่วงปี หกสิบสี่ ที่ผ่านมามันดูเหมือนว่ามันเหนื่อยหน่ายยังไงก็ไม่รู้นะครับ และต้องใช้ความพยายามมากอยู่พอสมควร หัวเองก็ตื้อๆนะครับ ไม่ค่อยที่จะมีสมาธิความจำก็ไม่ค่อยที่จะมีมาก ถูกคุณครูดุบ้างอะไรบ้างนะครับ หรือว่าหยุดโควิดบ้างก็เกิดความเบื่อหน่าย พอขยับเข้ามาปี หกสิบห้า นะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปนะ การเรียนเขียนอ่านก็จะมีความคล่องตัวนะครับ เข้าที่เข้าทางมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้น เจอครูดี เจอเพื่อนดี สังคมดีๆ นำพาให้ก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จนะครับ ใครที่อยากจะย้ายที่เรียนหรือว่าอยากจะไปเรียนต่อในระดับที่มันสูงขึ้น ช่วงปลายปลายปีนะครับ ก็จะมีโอกาสมากอยู่ โดยเฉพาะประมาณช่วงเดือนกันยาตุลานะครับ มี ความโชคดีในเรื่องของการศึกษาอยู่ในช่วงนั้นนะครับ มีโอกาสจะได้ ไปสานฝันของตัวเองต่อด้วยนะ สำหรับใครที่ วางโครงการเอาไว้นะครับ ส่วนเรื่องของคู่ครองความรักนั้นนะครับ ตั้งแต่ปี หกสิบสี่ จนถึง ประมาณวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย นะครับพระราหูก็ยังคงทับตัวอยู่แล้วก็เล็งลงมายังเรือนคู่ครองอยู่นะครับก็ยังคงเป็นช่วงวิบากกรรมพิสูจน์รักแท้อยู่ต้องบอกอย่างนี้นะครับนั่นหมายความว่ามันจะมีเรื่องจุกจิกใจเรื่องทุกข์ใจเครียดใจเครียดมากกับ เรื่องของคู่อยู่ไม่น้อยนะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็มักจะไม่เข้าใจกันนะครับเออต่างคนก็ต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง ใครที่กำลังอยู่ในช่วงของการคบหาดูใจกันมันก็อาจจะเป็น ช่วงที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มีเข้ามาในช่วงนี้นะครับเพื่อพิสูจน์รักแท้อย่างที่ได้บอกนะครับมันเป็นช่วงของการคัดกรองคนเนาะ ถ้าใครที่ไม่ใช่คู่แท้ของชาวพฤษภเนี่ยหรือว่าไม่มีบุพกรรมที่ทำร่วมกันมานะก็จะมีเหตุให้ต้องเดินจากกันไปในช่วงระยะเวลานี้แหละครับ แต่ถ้ายังมีวาสนาต่อกันอยู่นะครับ ถึงแม้จะห่างเหินกันก็ตามก็จะมีเหตุให้ต้องกลับมาคุยกลับมาหากันเหมือนเดิมนั่นแหละครับโดยเฉพาะตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไปนะ คู่ครองจะพาตั้งตัวคู่ครองจะเป็นตัวตั้งตัวตีหลัก เป็นผู้นำในการพาลุยทำงานใหญ่บางอย่างนะครับพาให้เกิดความร่ำรวยขึ้นมานะคนที่คบหาดูใจกันมาถ้าผ่านช่วงทดสอบนี้ไปได้นะครับก็มีโอกาสที่จะได้ ยกระดับความสัมพันธ์หรือว่าลงหลักปักฐานกันอย่างจริงๆจังๆกันเลยนะ ส่วนพฤษภที่เป็นคนโสดนั้นนะครับ ก็จะเป็นปีที่จะมีต่างเพศเข้ามาสานสัมพันธ์พร้อมกันหลายๆคนอยู่นะครับก็ดูค่อนข้างที่จะมีความวุ่นวายอยู่พอสมควรนะแต่ว่าหากคุณไปเน้นในเรื่องของงานนะเน้นในเรื่องของภาระหน้าที่เป็นหลักใช้เสน่ห์ที่ตนเองมีอยู่เนี่ยเอามาเป็นนักเมตตาให้คนรักให้คนหลงเอามาสร้างสัมพันธ์นะครับเป็นใบเบิกทางผมมองว่าการงานในปี หกสิบห้า นั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ดีแล้วก็เกิดขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะครับมกรากุมภามีนาความผันผวนยังมีเยอะอยู่นะครับมันเป็นช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมานะครับก็อาจจะมีความคิดมากอยู่พอประมาณนะในช่วงนั้นพอขยับเข้ามาเมษาเป็นต้นไปนะครับ ดวงจะเปิด พลิกจากร้ายกลายเป็นดีจากที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งรุ่งกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับ เอาล่ะครับก็คงจะขอฝากกับชาวพฤษภกันเอาไว้เท่านี้ก่อนขอบพระคุณมากๆกับทุกการติดตามนะครับ Subscribe รับชมรับฟังทุกยอดไลค์ยอดวิวยอด แชร์สนับสนุนนะครับขอบพระคุณมากๆครับ แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยผมก็มีคำพูดที่อยากจะ มอบให้กับชาวพฤษภได้เอาไปคิดได้เอาไปไต่ตองดูลองดูนะครับ ปีหกสิบสี่ผ่านไปแล้ว ปีหกสิบห้ากำลังจะเข้ามาแทน ผมอยากจะให้ชาวพฤษภนะ ล้างทำความสะอาดชำระสิ่งสกปรก ถ้ามันมีค้างคาอยู่ในหัวใจของชาวพฤษภออกไปนะครับ เพราะว่าโดยพื้นชะตาเดิมแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าชาวพฤษภจะเป็นคนอินดี้ ชอบเสียงเพลง ชอบใช้ชีวิตอยู่บนความสุขและมีความสนุกสนาน แต่ว่าภายในใจลึกๆมันก็มักจะซ่อนความเศร้าโศกหดหู่ใจนะครับ กับเหตุการณ์เลวร้ายที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับ เป็นคนที่ ค่อนข้างจะจำฝังใจอยู่พอสมควรลืมยากด้วยนะครับ โดยเฉพาะความรู้สึกด้านลบๆนะครับ ด้านที่มัน หดหู่หดหู่ ดังนั้น ก็อาจจะเป็นเรื่องยากอยู่พอสมควรถ้าจะบอกให้ชาวพฤษภลืมเนาะ แต่จงเรียนรู้นะ แล้วก็เข้าใจ แล้วก็เอามันมาเป็นบทเรียนให้กับตัวเองนะครับนะ ปีหกสิบสี่ชาวพฤษภผ่านอะไรมาไม่น้อยเลยนะครับ จงนำพาตัวเองออกมาจากความเศร้าหมองนะครับ ออกมาจากความทุกข์โศก เรียนรู้กับมันแล้วยอมรับมัน เอามันมาเป็นประสบการณ์นะครับ ปีหกสิบห้าฟ้าเปิดแล้ว และการงานเองก็จะมีความยิ่งใหญ่มากนะครับ หลายๆคนที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ย เออจะเข้ามามีบทบาทมากเลยในการ ผลักดันแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนให้ชาวพฤษภนั้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาในชีวิตนะ พฤษภต้องสู้นะครับ ต้องลุยนะครับนะ คว้าเอาไว้ให้ได้โอกาสที่มันมีดีๆเข้ามานะครับ ถ้าคว้าได้มาก คุณทำได้มาก คุณก็ได้มากนั่นแหละครับ จงตั้งใจทำให้ดี แล้วชีวิตจะมีแต่รุ่งและก็รุ่งนะครับ ปีหกสิบห้าจะเป็นจุดเริ่มต้นแบบจริงๆจังๆกันแล้วนะ เหนื่อยอยู่บ้าง แต่ว่าเงินมันได้เยอะจริงๆนะ ไอ้พวกความรู้สึกลบๆ ล้างออกไปครับ บางคนเจออะไรมาเยอะผ่านอะไรมาแยะ จนไม่กล้าจะทำอะไรมัวแต่หวาดระแวงนะครับ เดี๋ยวจะเสียโอกาสเอานะ ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆก็แล้วกันนะครับ ประสบผลสำเร็จในชีวิต ทำอะไรหยิบจับอะไรก็ขอให้มันเกิดผลขึ้นมา หายเจ็บหายไข้หายจนสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรงสวัสดีครับ